น่าจะหลายรอบเนาะ เดี๋ยวเราไปดูบ่าวนุทำกับข้าวนะครับ แกงจำปาก็รวมตัวแล้วนะครับ รำกี่โมง น้อง รำกี่โมง ฮะ
7 โมง
7 โมงเช้า เอ้า 7 โมงครึ่งแล้วเนี่ย รำกี่โมง
7 โมง
ย่าบอกไหม
ไม่ได้บอก รำ 7 โมง
มัน 7 โมงครึ่งแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ เขากินข้าวอยู่
อ๋อ ครับ แกงจำปาก็ใส่มาชุดรูทีนแซดนะครับ บายมั่งมีนะครับ น่ารักมากนะครับ สุดหล่อ สุดหล่อ <laughs> ตัดผมไหมครับ ผมเริ่มยาวแล้วนะครับ เราไปดูบ่าวนุนะครับ บ่าวนุกับลุคใหม่นะครับ วันนี้บ่าวนุ อื้อหือ ทรงผมโคตรเฟี้ยวครับ ไอ้วางเงิน วางตื่นขึ้นมันคือแดงวะ มันถืกน้ำแล้วมันคือดำๆ ฮะ
ล้างออกอีก
บ่
ไข่นะคะ เมนูเช้าวันนี้ทอดไข่กับตำแตง
เออ ผ่านกล้องกันม่วงๆ อยู่
นุบอกสิโชว์ฝีมือ
รอเลยวะ บิ๊กไม่ยอมไหมบิ๊ก
บ่ได้ใส่สี
ยอมรอป่ะเนี่ย
บ่ได้ใส่สีกัด
ส่ำนี้ล่ะ ถ้าเข้มเนี่ยมัน
มันสิเด่นพอเนาะ มันสิบ่เป็นตาเบิ่งเนาะ
มันสิเป็นอินดี้บ่
เอาส่ำนี้ล่ะ เพราะแต่ว่าถืกแดดเนี่ยสีเข้มนะ
เอาไปแล้วครับ
แต่ว่าถืกแดดก็สีเข้มกว่าเก่า
พอดีเนี่ย ก็อยากย้อมนำเนี่ย
<laughs> มันบ่นี่ปานใด
เออ มันบ่ชัดเลย มันไม่จวดจ้าดนะ
เจ้าของอยู่ในค่ายอยู่สิย้อมได้อยู่
เขาเคยย้อมเนี่ย
ในค่ายนะ
ช่วงสงกรานต์นี่แหละ แต่ว่าฮอดมื้อก็ย้อมขึ้น
ย้อมสองสามมื้อนะ โอ้
เอากะยาแหละเนาะ ก็รออยู่สองสามมื้อก็
ช่วงวัยรุ่นหรอกนะ แล้วนี่เฒ่าละ
เขาย้อมตลอด ย้อมเกือบทุกปี โอ้ย แต่กี้แฮงแดงกว่านี้ ของอิหยังมื้อนี้บ่ได้ใส่อัน บ่ได้ใส่สีกัดเลย แดงเปียดเลย
พวกไอ้
แดงแสบตาเลย
ถ้าไปอยู่ร้านเขาสิเปิดข้างปุ๊บ แล้วพวกอยู่กลางนี่เขาเฮ็ดสี
อันนี้ก็ไปเปิดข้างออกนี่เด้การ ผมมันยาวแน่นอน
มันจะเป็นร่องของมันเลย
เขาไปเปลี่ยนมื้อนี้บ่ปะ
ยังว่ากัน ถ้ามีเวลา
ในย่านบ่มีเวลา
มาดูภารกิจ ยังเบิ่งภารกิจกัน
เพิ่นไปเอาของอยู่บ่
บ่ได้ไปเอาแล้วนะ
บ่ได้
ร้านปิดละ นี่ครับ สูตรกรอบนะครับ
กระเด็นใส่กัน
<laughs>
เครื่องมะกอกใส่
บ่ใส่ตะหลิวเลย
ปีนเอาเลย
แม่น
อ๋อ สิได้กินบ่เนาะบัดนี้
ตะกี้ได้กินบ่ซั่น
ได้อยู่ เสือมือ เสือมือ นี่ครับ ต้องตีให้แตกนะครับ
ก็สิใส่คือเก่าหั่นละ
ตำหวาน
เจาะครับ บ่าวหนูมักเจาะก้นมันเลย บ่ค่อยมันขัง
ให้มันหนา
ดู skill นะครับ เอาข้อไปเสียวะคือว่าเห็นมาเหมือนข้อไหม
ไฟคือบ่มี
คอขาด
อันนี้ข้อทำไมไม่สี
คอขาด
มันเป็นยังไงบอกสู่ฟัง
ย่างมาซื่อๆแหละค่ะ
เต้นหลายโพดบ่
บ่เกี่ยวมั้ง
ไม่ยางสีมันสิหลุด
จักแล้วปุรุษโลด
สงสัยไปเต้นหน้าห้านมือก้อนหลายโพด
บ่ได้เอาใส่ไปบ่ได้ใส่ไป
เออบ่ <laughs> อย่าอยู่หางานเขา
ไม่ได้ใส่ไปจักอยู่
เดี๋ยวมีเวลาเนาะ มีเวลาเราจะพาเขาไป เปลี่ยน ที่
ปีน
โรบิน รอ skill รอ skill รอ skill อยู่นะครับบาวนุ
น้ำหมักแดงค่ะ
นี่ครับเมนู
ปลุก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 
ทอดไข่กับตำแตงนะครับภาษากับ ปอกเปลือกแล้วฝานเปลือกแล้ว
บ่มี
บ่มีใส่มะขามเปียก
เนี่ย
เสียน้ำมะขามเอา
เอ้ย
โอ้ยนั่นเห็นบ่
พับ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  เราไม่ใช้เหมือนเดิมนะครับ
เป็นอะไรบ่ใส่กันตะหลิวนั่น
บ่ได้ใส่อยู่ คอยโพดว่างั้นนี่
เอาขอมือมันตื่น อาบน้ำมันไปพร้อมคอนเทนต์
ว่ามันไป มันนี่มันจืดก่อนว่างั้นนี่ ย่านน้ำมันเนาะน้ำมันไหล
โอ้เปิดลูกบ้าวหนู20,000เกือบ20,000เลยเมื่อคืนนี้
มึงอยู่บนเสา เอากรอบๆนิดนึงเนาะ
ใช่พอยังนี่ข้างนี้
เอายำหมักแดง
ยัง
เอาอีกเอาอีก
ยังบ่ทันได้เหลือง โอ้ย
เย้าใหม่ไรได้นะ
เอาน้ำเอาบ่เอาดำๆมาเนาะ
เออ
นอนกับบ่หลับบัดนี้สร้างเด็กน้อยว่าแต่ใส่มุกกำลังให้อยู่
นี่ใส่
ได้โศกได้โศก
ผู้ใดมาให้
เด็กน้อย
เด็กหน่อยใส่
เด็กน้อยแถว
ได้โศก
ผู้ใดบ่
ต้องใส่ฟัน
คอยบ่
<laughs> ผู้ใดละเมอมื้อนี่
อ๋อ
นอนฟังอยู่
ไอ้นกบ่
พอดีพอดี
น้ำมันหลายบ่ ต้องลิ้นน้ำมันออกจังหน่อย
ว่าอยู่ตัวใส่หลาย
เพราะมันไข่สีหน่วยเลยก็เลย
ให้อมให้มันอมมา
กำลังกรอบเลยน้ำมันออกก่อน
เอาหาทีละหาทีละวงโคจร อ้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เร่งไฟไล่น้ำมันในบัดนี้
ขั้นตอนสุดท้ายละ
แต่สั่นเขาสิว่าปากเตะ
ใหม่แล้วหนูไม่มีน้ำมันแล้วเนี่ย
มาไหม
ผ่านมาเกือบ100ฟองแล้วนะครับ ก่อนจะมาถึงฟองนี้
ต้องฟองฟอดมาก่อนครับ
เอาบ่ให้ฟังดูหมายความวางไหนฟองฟอด
บ่รู้ความหมาย
เนี่ยคนสงสัยได้นะ
ไม่รู้ความหมายครับ
อยู่ซื่อมันก็คิดออกบ่
แม่นครับ
อยู่เฉยๆนะครับ ก็คิดขึ้นมานะครับ ในหัวมันว่าฟองฟอดเนาะ
เบิ่งหนังช่วงนั้นเบิ่งหนังเบิ่งซิทคอม
โอ้ยพอดีกับนี่ทำไมคำนวณเป๊ะแต่ว่าพอดีกับจานเลยวะ
เป๊ะเลย ติดซิทคอมเป็นต่อเลยกี้
ขาดอยู่2 มิลอ๋อ
มีตัวละครตัวหนึ่งชื่อว่าวอกฟองฟอด
บักวอก
แม่นชื่อมันหลดอันนั้นดีป่ะเท่นี่
ว่ามันเป็นภูมิกับด้วย
แม่นเขียนบทครับ
เปลี่ยนบท
ชื่อมันหลดปึ้งปึ้งขึ้นมาในหัว
อืม
ไปลงคลิปเลยนะ ลง
ก็เลยตั้งชื่อนี่เลย
นู่นเห็นหน้าตกใจจังหวะนะ นะ
เฮีย
เย็ดบก
โอ้ยโทรศัพท์ข่อยเดี๋ยวบาดนี้
ลงให้แล้วบ่
ลงแล้ว
ลงบ่ว่าบ่กล่าวเลย
สิบอกคู่ตัวสูงบ่
นี่นะครับ เสร็จแล้วไข่ของเรา
หากินตำบักแตงหาตำบักแตงแล้ว
เราตำแตงนะครับโอ้หอมเลยว่ะ ยุ่มคอละ มาสายตำแตงอยู่นะครับ ผมเดี๋ยวเรา ทานข้าวกันเนาะข้าวเช้าครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณบ่าวนุป้าสานะครับ กับ เมนูเช้านี้
ลายที่ส่ง